ปานี ปานีอยู่ตรงนี้ทุกวันเลยครับปานีทุกวันนะครับ ปานี่คือเก่าครับปานี่ก็ยังคือเก่าเด้อครับเด้อ โชขาโชนมนะคะโอเคโอเค นี่
อะไรเนี่ยได้อย่างเนี่ย
โอเค โอเคเอาผู้ชายเข้ามาผู้ชายเข้ามา
อ่ะแล้วเธอล่ะ
เอาเจ้าเข้าไปก่อนเจ้าเข้าไปก่อนเดี๋ยวผมไม่มีปัญหาเขาบอกตัวมาจับก็ได้
เจ้าก็ไปก่อนเจ้าก็ไปก่อนนะ
ตัวมาจับตัวมาจับ
โต้มันจับลูก พูดบักแค่น่ะใส่ผ้าไฟฟ้ามันกาขนาด
เดี๋ยวมันเห็นศูนย์เก่าเด้อ จับไหลเด้อเพราะว่ามันเป็นวิดีโออยู่แล้วนะแต่ว่าอันภาพนิ่งไปเรื่อยๆนะ เอา มากันที่สองนี่กันหัวนี่แหละหัวเต้นไป
ว่าแม่น
อ่อนหัวแล่นไปขั้นนั้น
เอากอดเงี้ยกอดเงี้ย
ช็อตแรกก็เล่นช็อตสองมานี่ให้พี่โต้ถ่ายก่อนช็อตแรกอยู่นั่น พี่โต้ถ่ายเอาช็อตสองมานี่
เอาขอนิ้วหน่อยขอนิ้วหน่อย
มาเดี๋ยว
นิ้วไหนนิ้วไหน
นิ้วกลางก็ได้ โอ้นิ้วโป้นิ้วโป้ โอ้ยกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย มากินข้าวปลาได้นี่ต้องมากินข้าวปลาอีกแล้ว
ถ้าลูกมาเล่นน้ำแล้วถ้าลูกลงเล่นน้ำ
ผมพาลูกเรียนน้ำโอ้ มืดลาย
มันบ่ต้องโดนเด้มันแดดแห้ง
เนี่ยมีหมานั่งอีกแล้ว
ก็มองบาง
บ่ต้องเล่นโดนค่ำจังคืน
อยู่เงื่อนอยู่เงื่อน
เนี่ยหมูมากวนไปหุ่นกลางหนองล่ะ จุดกลางเต็นท์จุดกลางเต็นท์
ฟ้ามืดขึ้นตรงหน้าหลังแม่นเลย เขาก็ว่ามีฝนฮอดวันที่19
23คุณ
ว่าอีกแล้วบ่ว่าต่ออีก
เมียน23คุณ นี่อินทผลัมอินทผลัม เบิ่งหมากเด้อเบิ่งหมากมีหมากความ ปาดมีหมากความ ได้การแล้ว ได้กินหมากแน่นอน อินทผลัมติดหมากแล้วจอดไปเลย การอะไรวะ นี่ได้กินแน่นอน โอ้ติดหมากแล้วเด้อสั่งจองได้นะครับสั่งจองได้